อ่าสวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณทาโร่นะครับ เออในเกมนี้ผมได้เล่นเป็น Eland'orr นะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยได้เล่นเป็น Aya นะ ซึ่ง Aya หลุดนะครับ อันนี้เป็นการกด rank นะ แล้ว Aya ดันหลุดมานะครับ บอกเลยว่า หวานเจี๊ยบแน่นอนนะ เพราะว่า Eland'orr กับ Aya มันเป็นตัวที่เวอร์มากๆนะครับ ด้วยความที่ Eland'orr เนี่ยมันหาเงินได้ไวใช่ไหมแล้วก็มันใช้การเงินตบแล้วก็ snowball จบต้นเกมได้นะครับ ทีนี้นะครับ การที่มี Aya ขี่เนี่ยจะทำให้ตัวมันเนี่ยอ่าเล่นต้นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วบวกกับฝั่งข้ามเนี่ยดาเป็นตัว late game เนาะตาเนี้ยจบเกมไวมากๆแบบไวมากนะครับ เรียกได้ว่าแบบ อ่ามังกรตัวที่สองอ่ะแทบจะยังไม่ทันเกิดเลย <laughs> ก็ spoil ไปเลยแล้วกันเนาะก็นะครับการเล่นเกมโดยที่เรามี Aya นะก็นั่นแหละครับเล่นเน้นเกมไวนะแล้วก็แบบไปเติมฝั่งข้ามนะ แต่ว่าจังหวะนี้เราเสีย carry ไปแล้ว แต่ carry เราแลกไวโอมาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการแลก carry กับ carry ไปนะ แล้วจังหวะนี้เรามี buff แดงครับ ตีนิดเดียวนะ ตัวดิก็น่าจะไม่รอดแล้ว ก็ตรงนี้ตัด creep ไปได้เลยนะครับ เพราะว่า creep มันติดป้อมนะ ยังไงก็ไม่สามารถรอ carry ได้นะครับ แล้วลูกตายแบบนี้นะ เราเห็นใน map แล้วใช่ไหมว่าลูกแตกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร พุ่งเข้ามาแบบฟ้าเลยครับ เรามี Aya นะ ไหวนะครับ มาสามตัวก็ไหวนะ เนี่ยเราจะการเก็บฟ้าได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อเลย ผมขึงตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึงเลยนะ เรียกได้ว่าเอาเยอะนะ มั่นใจนะครับ มีลูกมีอะไรมาก็มั่นใจนะ จังหวะนี้เข้าไปเล่นต่อเลยฮะ แล้วก็หวดไปนะครับ มี Aya ขึ้นมาขี่แล้ว ลูกเนี่ยยังไม่สี่นะ ไม่ได้น่ากลัวมากนะครับ จังหวะนี้ผลักกลับไปนะ แล้วก็เดี๋ยวพุ่งไปเล่นด้านหลังนะครับ เรียบร้อย ไหลต่อมาครับ พยายามจะเก็บลูกนะ แต่ว่าจังหวะนี้โดนไวโอเข้ามานะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะ คุ้มนะ เพราะว่าเราได้มาสองคิวนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ไม่เสีย Aya ไปด้วยนะ นะเหตุการณ์นี้จังหวะนี้นะครับ ส่งผลให้ตัวผมเนี่ยมีการเงินเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ snowball แล้ว ตัวอ่า Eland'orr นะครับ จริงๆเนี่ยก็ได้แนะนำไปหลายคลิปแล้วนะว่าตัวมันเนี่ยไม่ใช่ตัวต้นเกม แต่ว่าตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่ใช้การเงินในการเล่นนะครับ แปลว่าถ้าเกิดเงินมันนำอยู่เนี่ย แปลว่ามันเก่งนะครับ เงินนำเมื่อไหร่ก็ยังเก่งอยู่นะ แล้วก็ถ้าเกิดเงินตามเนี่ยก็คืออ่อนนะครับ หรือเงินสูสีกันแล้วก็คืออ่อนเนาะ แล้วจังหวะนี้ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ทำให้เราได้ snowball เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือจังหวะที่เทลเนี่ยได้เก็บสามตัวนะ เอ้ยไม่ใช่สามดิสองเออเทลได้เก็บไปสองตัวนะครับ ก็กลายเป็นว่าเทลเนี่ยก็ได้ snowball ในจังหวะนี้นะครับ แล้วก็พอเทลเนี่ยได้ snowball เพื่อนๆก็น่าจะรู้เนาะว่าเทลมันแรงมากนะครับ มันแรงมากๆถ้ามันได้ snowball พอได้ snowball ปุ๊บเทลปุ๊บผมปุ๊บเรียบร้อยฮะ carry snowball สองตัวแล้ว ฝั่งตรงข้ามเล่นยากตั้งเกมยากแน่นอนครับ แล้ว คิกซี่ไปทำอะไรตรงนั้นนะเพื่อน แล้วก็มาผนิตล้าไปเลยนะครับ คือตาเนี้ยคนที่เล่นยากสุดก็น่าจะเป็นคิกซี่นั่นแหละ น่าจะเป็นคิกซี่นะครับ เพราะว่า ไม่มีคนไปเดินด้วยนะ มันเล่นยากนะครับ เจอแรดเนาะ แล้วก็จังหวะนี้เข้ามาเล่นครับ เรามีอ่าอาญานะ ไล่ถลุงไปเลยครับ เนี่ยฝั่งข้ามคือแบบไม่สามารถเถียงอะไรเราได้นะ ตีเรายังไม่เข้าเลย การเงินทุกอย่างเนี่ยเรานำนะครับ ชิวๆนะ ปล่อยเพื่อนไปเก็บนะครับ คือพอการเงินเรานำอ่ะ ตัว Eland'orr นะครับ ปกติมันก็เก่งอยู่แล้ว พอเงินนำอ่ะ มันเก่งมากกว่าปกติอยู่แล้ว คือ คือมันเป็นตัวที่ใช้การเงินเล่นนะครับ มันไม่เหมือนตัวต้นเกมนะ ตัวต้นเกมแบบยกตัวอย่างเช่นแวนใช่ไหมมาถึงเนี่ยเลเวลหนึ่งคือเก่งเลย เก่งเลยนะครับ แบบเลเวลหนึ่งเท่ากันอ่ะ มาดิใครก็ได้ใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็น Eland'orr นะครับ ถ้าเงินเท่ากันเนาะ ตัว Eland'orr ไม่เก่งนะครับ ไม่เก่ง แต่ถ้าเกิดเงินนำเมื่อไหร่เนี่ย รู้เรื่อง นะครับ เงินนำแบบฉีกสักสองพันนะ โห รู้เรื่องเลย ไหลยาวเนี่ย แล้วผมก็จะมาเล่นแบบถลุงเลยนะครับ แบบเล่นไล่เวทไล่อะไรเลยนะ เนี่ยเรารู้ว่าฝั่งตรงข้ามปิด damage เราไม่ลงเรามาถลุงเลยครับ เล่นด้านในเลยนะ ไล่ไขผลักออกนะครับ มีอาญาขี่ด้วยนะเนี่ย วิบวับวิบวับ จริงๆมีกดแข็งด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช้นะ มั่นใจว่าแบบปิดไม่ได้นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ใช้นะแข็ง ก็คือพอเราเล่นได้แบบนี้นะครับ พยายามเวทพยายามอะไรนะ Eland'orr พยายามแบบไล่ถลุงไปเลยนะครับ คือจริงๆอ่ะผมเล่น Eland'orr นะ เวลาที่แบบเกมมันนำปุ๊บผมจะไปพังเลย พังสักเลนหนึ่งอ่ะ ไม่ก็พัง jungle นะครับ พังไปเลย ไปแบบ ดัน wave ดันอะไรสูงไปเลยครับ พังเลนนั้นไปเลย อย่างเช่นแบบบางตาเนี่ย อ่า เราเล่น offlane ได้ เรา ถลุงไปเลยครับ ถลุงไปเลย เล่นลึกไปเลย เล่นลึกไปเลย ปล่อยฝั่งข้ามมาปิดเนี่ย สองหนึ่งอะไรเงี้ย เราเอาไหวก็ ก็จัดเลยครับ มันกลายเป็นว่าฝั่งข้ามเนี่ยตั้งเกมไม่ได้ ตอนนี้เขาก็ยังตั้งเกมไม่ได้นะ สกอร์คือขาดมากๆนะครับ คือจริงๆก็ เกมนี้มันไม่ได้มีอะไรมาก ก็ไม่รู้ว่าแบบเพื่อนๆดูแล้วจะได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่าเนาะ ก็เอามาให้ดูสนุกๆนะครับ ว่าแบบ เอ้ย พอมีอาญาแล้วมันเวอร์ยังไงเนาะ แบบทำไมต้องแบนนะครับอาญาเนี่ย จริงๆฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้แรงน้อยนะ เขามาส่องผมก็สี่สิบดาวนะ สี่สิบห้าสิบดาว แต่ว่ามันก็ท้ายซีซั่นเนาะ แล้วผมก็เก็บ ไอ ดี นี้มันไป Supreme ไง มันยังไม่ขึ้น Supreme นะครับ แล้วก็แบบว่า คือจริงๆ ไอ ดี นี้มันก็แบบ อ่า ไม่ได้เล่นเลยนะครับ ไม่ได้เล่นเลยเนาะ มีคนอื่นให้คนอื่นไปเล่น <laughs> ไม่ได้เล่นเลยนะครับ แล้วก็ผมเพิ่งเอามาเล่นนะ จริงๆ ถ้าเกิดใครที่บอกว่าไม่มีเวลาขึ้น Supreme นะครับ ผมบอกเลยนะว่าผม solo rank เนี่ย เอ่อ จาก Diamond นะครับ มา Supreme เนี่ย จริงๆนะ ถ้าเกิดแบบว่าไม่กดแชทโลไม่กดอะไรนะครับ แบบไม่ได้ทำคอนเทนต์เนี่ย ก็น่าจะประมาณ win ประมาณ เก้าสิบ นะครับ น่าจะเล่นประมาณจาก Diamond เนาะไป Supreme เนี่ย ก็น่าจะประมาณร้อยกว่าเกมนะครับ ใครที่บอกว่าไม่มีเวลาแล้วแบบเฮ้ยกดโซโล่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นไปได้แน่นอนนะ แต่นี้กดแชทโลกบ้างอะไรบ้างเนี่ยแบบไปเจอ rank ซูไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มันก็เล่นเอาขำๆอ่ะ ผมไม่ได้เล่นแบบซีเรียสว่าจะต้องได้ดาวขนาดนั้นนะครับ แต่ในบางเกมที่แบบเอ้ยเล่นอ่ามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูก็จะแบบตั้งใจนิดนึง <laughs> แต่โดยปกติแล้วแบบผมอะไม่อยาก smurf ไงเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมว่าแบบเออการไปเล่น smurf มันไม่สนุกอะสำหรับผมนะ มันไม่สนุกเท่าไหร่นะเพราะว่าเราแบบไล่ตบอยู่ฝ่ายเดียวอะมันแบบ มันไม่สนุกอะ คือเราสมมติเราไปเล่นแบบเราอยู่ rank สมมติอย่างผมเนี่ยจบร้อยดาวอย่างเงี้ยเราไปเล่นไปเล่น rank Diamond อะไรอย่างเงี้ยมันก็ แบบเห็นใจเขานะครับ ก็พยายามแบบพยายามไปอ่าไปแบบไปเล่นตีห้าแล้วแบบไปแชทโลกอะไรเงี้ยที่แบบมี rank คอนมีแบบ Supreme อะไรอย่างงี้นะครับ ก็ก็พยายามทำแบบนั้นนะ เพราะว่า ไม่อยาก smurf แล้วก็ไม่อยากฝีมือตกด้วยนะครับ คือถ้าเกิดไปเล่นแบบ rank น้อยๆตลอดเวลาก็จะฝีมือตกนะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสงสัยว่าเฮ้ยมันจริงเหรอมันต้องมีตี้ดิมันถึงจะเก่งใช่ไหม จริงๆก็ก็ไม่นะครับไม่นะ จริงๆมันไม่ได้แบบว่าอ่าต้องมีตี้อะไรเงี้ยมันถึงจะขึ้น rank ได้หรือแบบโซโล่มันไม่มีวันเป็นไปได้หรอกทีมอ่อนเราเจอแต่ทีมอ่อนเราจะขึ้นได้ไงเออ ผมจะบอกว่าความเป็นจริงนะวันนี้มันอาจจะเจ็บปวดนิดนึงนะคือการขึ้น rank Supreme ง่ายมาก easy มากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณเล่นคุณเคยขึ้น rank อะไรอะสมมติเคยเคยไปยี่สิบดาวอะสมมตินะคุณลองไปเล่น rank คอมดิ เออคุณลองไปเล่นแบบคอมห้าอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเก่งนะเว้ยเราโคตรเทพอะไรเงี้ย เราแบบเราตึงจัดนะเราแบกเพื่อนได้นะครับก็เหมือนกันนะผมร้อยดาวเงี้ยผมไปเล่น คอนยี่สิบดาวก็คือแบบง่ายอ่ะ <laughs> ก็คือง่ายอ่ะเออมันแบบไหวชิวนะ ก็นั่นแหละครับอันนี้ก็เป็นความจริงนะแต่ว่าแบบมันอาจจะแบบ เออนั่นแหละจริงๆผมก็เคยเคยไปแบบแบบหลายๆคนนะที่แบบว่าเออขึ้น rank Supreme แล้วมัน มันก็ยากอะดิมันต้องอาศัยตี้อะไรเงี้ยตอนที่เรายังแบบทำไม่ได้นะแบบเห็นคนไปร้อยดาวอะไรเงี้ยแสดงว่ามีตี้แน่เลยแต่พอเราลองจริงๆแล้วนะครับเฮ้ยเราไปฝึกเราไปอะไรก็โซโล่มันก็ขึ้นได้นี่หว่า ก็เลยอยากมาแชร์เพื่อนๆนะครับก็สำหรับสายโซโล่เหมือนกันอะไรประมาณนี้ ก็เกมนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้อะไรอยากรู้อะไรนะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้อยากให้เล่นตัวอะไรก็บอกได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย